ร้อยฝึกรบพิเศษที่ สาม ครับ ค่ายฝึกการรบพิเศษประตูผา อันนี้เนี่ยเขาได้รับแจ้งจากชุดลาดตระเวนไฟป่าของหน่วย ว่ามีไฟป่าเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ข้างทางริมถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางงาว บ้านท่าสีตำบลบ้างดงอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ห่างจากค่ายประตูผาประมาณ สิบ กิโลเมตรครับ ก็เลยระดมกำลังพลไปพร้อมกับรถบรรทุกน้ำครับ ช่วยกันดับไฟที่กำลังโหมไหม้ต้นไม้แล้วก็ป่า ลุกไหม้เป็นบริเวณกว้างนะครับ เพื่อไม่ให้ควันไฟเนี่ยส่งผลกระทบบดบังทัศนวิสัย การมองเห็นเส้นทางระหว่างขับขี่ยานพาหนะที่อาจจะก่อให้เกิดอันตราย ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพภาคที่ สาม นะครับ ให้จัดหน่วยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมด้วยเครื่องมือดับไฟ ช่วยเฝ้าระวังเหตุไฟไหม้สองข้างทางหลวงอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็เตรียมรถบรรทุกน้ำให้พร้อมใช้งานตลอดเวลาเลย รวมทั้งให้เข้มงวดกวดขันไม่ให้มีการจุดไฟเผาหญ้า และการเผาในที่โล่งอย่างเด็ดขาดนะครับ ร่วมปกป้องอากาศสะอาดให้กับพี่น้องประชาชนครับ